มดดำน้ำตาไหล หลังฟังม้าอรนภาเล่าชีวิตโดนทัวร์ลงจนไม่มีที่ยืน รายการแฉ โดย 3 พิธีกรคนดัง มดดำ คชาภา บุ๊กโกะ ธนัชพันธ์ เอมมี่มรกต สัมภาษณ์ม้าอรนภา อดีตพิธีกรชื่อดังถึงชีวิตหลังออกจากวงการบันเทิง ม้าเล่าว่าธุรกิจขายห่อหมกของคุณแม่ขายดีมาก แม้จะไม่ได้เงินเยอะ แต่ไม่ได้มีความเครียดอะไร สบายๆ ทำให้แม่ไม่ได้คิดทำเพื่อตัวเอง มดดำบอกว่า 20 ปีหลังม้ามีงานทุกวัน แต่ทำใจว่าวันนี้ต้องมาถึง ม้ากล่าวต่ออีกว่าทุกสิ่งมีการจบสิ้นเป็นเรื่องธรรมดา ก็เตรียมตัวไว้ก่อนแล้ว ทุกอย่างมีวาระของมัน เราต้องไม่ประมาท รู้จักเก็บออม ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมดดำถามว่าปีนี้ม้าอายุ 66-67 แล้ว ทำงานมาตลอดชีวิต วันหนึ่งทัวร์ลงทำไมต้องหยุดทุกอย่าง ควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้ยังไง ม้าบอกว่าต้องขอบคุณที่เราปฏิบัติธรรม และนำมาปฏิบัติจริงในชีวิต ทำให้เราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยวางได้ เห็นความถ่องแท้ เห็นปัจจุบันตลอดเวลา รู้จักทางสายกลาง สติเป็นเรื่องสำคัญที่สุด การปฏิบัติธรรมสอนให้มีสติ เมื่อมีสติก็มีปัญญาเกิดขึ้น เรารู้เท่าทันก็ควบคุมมันได้ ไม่เสียใจ และตีโพยตีพายฟูมไฟหน้า Facebook บุโกะถามว่าทำใจยังไง ม้าบอกว่าไม่เห็นต้องทำใจเลย เสียดายไหม เสียดายตังค์ แต่เสียใจไหม ไม่เสียใจ เพราะเราทำงานมาตลอดเวลา เราสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีวันที่ขึ้นสู่จุดสูงสุดและกลับสู่สามัญ แต่ของเรานานมากเลยนะกว่าจะถึงตรงนี้ คือทำมา 40 ปีแล้ว ขอบคุณมากๆที่ทำให้อยู่ได้นานขนาดนี้ มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้รับมาขอบคุณคนที่เลือกเรา ขอบคุณคนที่ให้โอกาสเรามาตลอด 40 ปี ตั้งแต่แต่งหน้าเดินแบบเล่นละครพิธีกรอ่านข่าว อะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไปเราไม่รู้ แต่ถ้าจะเกิดเราก็รับไว้และขอบคุณแค่นั้นเอง ถามว่าทำไมไม่เสียใจ ไม่รู้จะเสียใจไปทำไม ในเมื่อต้องเป็นแบบนี้จะให้ทำยังไง มดดำถามต่ออีกว่าอะไรที่ทำให้ทนไม่ไหว ม้าบอกว่าฉันพูดอะไรไป มันเป็นตามจริงหมดทุกอย่าง เรื่องฉีดวัคซีน เพิ่งพาแม่ไปเมื่อวาน ตอนที่ไปฉีดวัคซีนก็ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมด้วยตัวเอง พอถึงวันไปก็ไปต่อคิว แต่พอเริ่มกรอกประวัติ คนก็คงเริ่มเห็น เขาก็เลยให้ความสนใจเราและอำนวยความสะดวกแต่จริงๆมันสะดวกอยู่แล้ว ก็ทำตามคิวต่างๆจนจบสิ้น สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือระบบโรงพยาบาลดีมาก เราก็เลยเขียนขอบคุณ และอีกอย่างที่ได้ฉีดวัคซีน เพราะรัฐบาลเป็นคนจัดการ ก็เลยขอบคุณรัฐบาลที่ดูแลประชาชน แต่ก็โดนทัวร์ลง อยากถามว่าผิดตรงไหน มาลงที่ฉันทำไม ฉันไม่ใช่คนสาธารณะแล้ว ประชาชนไล่ออกจากวงการ 8-9 เดือนแล้ว ไล่ฉันก็ไป พอมาขายห่อหมกก็มาบอกว่าตกอับ แม่ค้าทุกคนตกอับหมดหรอ สิ่งที่ทำไม่ได้คดโกงใครเลย การที่ขอบคุณที่เขาทำให้ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือรัฐบาล มันผิดมากหรอ แล้วหาว่าฉันรับเงิน 4-5 แสนบาท และมารีวิว เปล่าเลย ลงทะเบียนเหมือนคนอื่นหมดทุกอย่าง ผิวคล้ำลง เพราะไปขายห่อหมก ก็ไม่เคยโวยวาย ฉันจะไปทำครีม คนก็จะตามมาด่าอีกไหม ฉันไม่เข้าใจตรงนี้ ฉันทำอะไรก็เป็นปุถุชนเหมือนพวกคุณ ไม่เคยเข้าไปพล่ามการเมืองบูลลี่ใคร ฉันผิดอะไร ฉันจะอยู่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ในอดีตหรือปัจจุบัน แล้วมันเป็นอะไร ด่าทำไม บางคนด่าถึงแม่ฉันด้วย แม่ฉันไปทำอะไร แม่ฉันอายุ 96 ไปทำอะไรให้คุณ ถ้าคุณหมั่นไส้ดิฉัน ฉันเป็นคนตกงาน รายได้เป็นแสนต่อเดือนกลายเป็นศูนย์ คุณจะอิจฉาทำไม ที่แต่งตัวสวยคือเสื้อผ้าที่มีอยู่แล้ว และดิฉันทำตัวเองให้ผอมอยู่ เพื่อจะได้ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าไซส์ใหม่ เกือบ 2 ปีไม่ได้ช้อปปิ้งเลย ฉันควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในความพอประมาณในชีวิตที่ใช้อยู่ อยู่ๆลุกขึ้นมาด่า ด่าแล้วได้อะไร โอเคอาจจะมีเงินเก็บ ไม่มีหนี้สิน แต่ไม่ได้ไปตีโพยตีพายโวยวาย ฉันไม่เคยขอร้องให้ใครมาเห็นใจเลย เพราะฉันรู้วิถีของดิฉัน ดิฉันยืนอยู่ได้ด้วยสัจธรรม ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อม้าเล่าถึงตรงนี้ ทำเอามดดำถึงกับร้องไห้หลังได้ฟังเรื่องของม้า ก่อนที่ม้าจะปลอบใจมดดำว่า หนูอย่าร้องไห้ เดี๋ยวพี่ไปด้วยกัน หนูอย่าทำอย่างนี้ ก่อนจะพูดอีกว่า พี่เนี่ยนะ ถูกออกจากงานหมดทุกอย่าง ไม่เคยร้องไห้แม้แต่หยดเดียว ฉันกับแม่นั่งนิ่ง นั่งอยู่ตรงนั้น วันที่พี่หนุ่มกรรชัยประกาศในรายการข่าวใส่ไข่ว่า คุณม้าอรนภาไม่ได้ทำหน้าที่นี้แล้ว ฉันกับแม่นั่งนิ่งเฉยด้วยจิตที่เราเคยปฏิบัติธรรมมา ม้าบอกว่าที่ผ่านมาไม่ได้ตามอ่านที่คนด่า แต่มีแฟนคลับส่งมาให้ดูและบอกว่ามันเกินไปแล้ว ลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าเราเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง ถึงไม่มีความเกรงใจกันเลย แต่ของแบบนี้ไม่ว่ากันอยู่แล้ว ไม่เคยตอบกลับใครเลย มีแค่ครั้งเดียวคือตอนนั้นจะขึ้นเครื่องบินแล้วเขาจัดที่ให้นั่งติดกับอีกคน ทั้งที่มันว่าง รอจนทุกคนขึ้นหมด แล้วถามแอร์ว่าขอไม่นั่งติดกับอีกคน เขาอาจอึดอัดเหมือนกัน เพราะชั้น business มีแค่2คน แล้วจะนั่งติดกันทำไม ก็เขียนไปว่าทำงานยังไงไม่ใช้เซนส์ สรุปโดนด่าวินาศเลย รับไม่ได้ เลยด่ากลับรุนแรงพอสมควร ก็โดนทัวร์ลงทั้งวัน มดดำถามว่าหลังจากนี้ไม่ยอมแล้วใช่ไหม ม้าบอกว่าตอนนี้ไม่มีที่ยืนแล้ว แล้วจะมาทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร รับไม่ได้เหมือนกัน ก็ไปปรึกษาคนที่ดูแลเรื่องสื่อก็คือปอท.แล้ว ที่รับไม่ได้ก็คือมาด่าแม่ ก็แคปไว้หมดแล้ว ถึงบอกว่าตอนนี้ประเทศเราเป็นอะไรกัน ยังงงมากเลย ไม่เข้าใจจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ